โอเค สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับ เกม CounterSide นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว ทีม PVP สำหรับ 2 ตัวละครนี้เลยเนาะก็คือริยูมินะครับผมกับผู้หมวดคังนะครับก็ โอเคเดี๋ยวจะพาดูทีมกันเนาะ ก็ตอนนี้แต้มอยู่ที่ 1,664 นะครับ ก็ส่วนตัวก็ PVP ก็ สู้ไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะเพราะว่า เวลตัวเนี่ยยังไม่ค่อยพร้อมนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูทีมกันก่อน เลยดีกว่านะครับก่อนที่จะไปดู replay เนาะ มาทีมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ ยานรบก่อนเลยนะเราจะใช้เป็นสเตล่าครับเนื่องจากเกียร์เมียมันโดนแบนเนาะแล้วก็สเตล่าเนี่ยมี skill นะที่เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะครบครันนะครับในการ ปิดแนวหลังนะครับผมซึ่งสามารถผ่าลงไป ได้พร้อมกันถึง2อันเลยนะ skill มันมาพร้อมกันนะพร้อมๆกันเลยนะ ก็ combo กับผู้หมวดคามอีกก็คือแนวหลังนี่แทบจะทะลุทะลวงกันเลยทีเดียวนะครับผมแต่ไม่มี passive เพิ่มความเร็วการโจมตีนะครับให้ พรรคพวกฝ่ายเราทั้งหมดด้วยเนาะนะฮะโอเค มาดูตัวแรกนะครับผมใช้เป็น หลินซีเอินนะครับผมหลินซีเอินนะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะก็ ไม่มีอะไรมากนะฮะก็ตามที่ทุกคนรู้กันอยู่นะครับผมลงแล้วได้ค่าคอร์สคืนนะครับลงแล้วได้ mana คืนนะครับผมอัพเต็มเนี่ยคือได้คืน2หน่วยเลยนะถ้าเอาเป็นเหรียญ น้องเขาก็จะเหลือจ่ายแค่3 mana ใช่ไหมเอาลงไปได้คืน2ก็เท่ากับจ่าย1นั่นเอง ครับโอเคตัวต่อไป เดี๋ยว แล้วก็ยังสามารถเอามายืนได้อีกนะเพราะว่าพลังชีวิตค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมที่อัพมาตอนนี้ก็พลังชีวิต 60,000 นะครับตีก็เกือบ 4,000 3,700 ก็แรงใช้ได้แถมยังมี skill ในการผ่านคืนโอเคตัวต่อไปนะครับผมผู้หมวดคางโซยอน นะครับผู้หมวดคางโซยอนนี่ก็ ตัวล้วงแนวหลังนะตัวล้วงแนวหลัง แล้วก็ถ้าจะทีมประเภทเคาน์เตอร์อะไรเนี่ยคือ แบบว่าเดือดเลยนะครับผมเพราะว่า passive เนี่ยจะมี ทำ damage ให้กับเคาน์เตอร์เพิ่มนะมากขึ้นนะครับผมถ้าอัพเต็มเนี่ยก็อยู่ที่ 15% 20% เลยนะครับผมที่เลเวล5แล้วก็ทำ damage ต่อคน snipe เนี่ยคนซุ่มยิงเพิ่มขึ้นอีก 30% นะครับ รวมถึง skill ติดตัว ultimate ด้วยนะครับผมสรุปแล้วเนี่ย ทำ damage กับเคาน์เตอร์เยอะมากเลยนะยิงเคาน์เตอร์แรงมากนะครับผมแถม skill ติดตัวเพื่อลงมาแล้วเคลื่อนรถก็ยัง ระเบิดสร้าง damage นะครับผมแล้วก็ถ้าอัพเต็ม จะได้ stronghold ด้วยนะ ถ้าอัพไม่เต็มก็จะเป็นผลโล่เนาะ โอเคฮะดิยูมินะฮะตัวต่อไปตัวชูโรอีกตัวหนึ่งนะครับผมอัพมาเต็มเรียบร้อยแล้วเลือดอยู่ที่ 50,000 นะครับผมค่าหลบหลีกอยู่ที่ 1,500 นะครับผมซึ่ง หลักๆเลยของดียูมิเนี่ยเราเอามายืนอย่างเดียวเลยนะเพราะว่า passive เนี่ย up แล้วก็จะได้รับ damage ที่ได้รับนะฮะน้อยลงนะครับแล้วก็ค่าหลบหลีกสูงนะฮะ skill สามารถที่จะทำให้ศัตรูลดความแม่นยำแล้วก็ลด damage ที่ตัวเองได้รับลงด้วยนะครับ ultimate เนี่ยก็ได้ buff damage ลด damage ที่ได้รับ 10% damage reduction 10% นะครับผมแล้วก็อันนี้ลด attack ศัตรู 10% นะ skill ปัด ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับผมตัวต่อมานะครับคายวองนะครับผมสัปดาห์นี้ไม่โดนแบนแล้วก็ ใช้กันอย่างแพร่หลายนะครับผมอย่างที่รู้ๆกันก็ ตัวมันดีอยู่แล้วนะครับผมตั้งโล่ตั้งอะไรได้นะครับผมยิงแรงนะยิง 5,400 เลยนะครับมาเต็มที่ได้ข้อ1,200นะครับประมาณนี้นะฮะ ใครบอก ก็ตรงตำแหน่งตรงนี้เป็นตำแหน่ง damage ของเรานะครับผม ตัวต่อไปฮะ ซิลเวียเลน่าคูเปอร์นะครับผมเนื่องจาก เซียวลินโดนแบนอย่างต่อเนื่องนะครับผมเราจึงต้องหา sniper ตัวใหม่ๆมานะครับผม skill เนี่ยผมจะเน้นไปทาง โจมตีปกติเนาะเพราะว่าทีมเราเนี่ย ไม่มีเขาเรียกอะไร เครื่องจักรนะครับผมเราไม่มีเครื่องจักรเราก็ไม่ต้อง buff อะไรมากนะครับอันนี้ได้พลังชีวิตเพิ่มก็ ดีเหมือนกันแต่ว่าผมเอาเน้น damage ไปก่อนเนาะ ก็เอาในหน้าที่นี้ก็เอามาเป็นตัว damage เฉยๆนั่นเลยฮะตีอยู่ที่ 4,600 เนาะ โอเค แล้วก็ยังมี skill stun ได้อีกด้วยนะก็ตอบโจทย์นะตอบโจทย์หลายๆอย่างโอเคตำแหน่งต่อไปอะ Peacekeeper นะฮะโอเคตัวนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นกันแต่ผมชอบนะ ผมชอบนะครับผมด้วยที่เป็นทหารแล้วก็ลงมาทีหนึ่งเนี่ยได้3ตัวนะครับผมก็เลือด12,000ที่1,800อะไรประมาณนี้นะเลเวล82นี่ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่แต่ผม up skill มาเต็มแล้วแหละ เดี๋ยวผม skill ติดตัวนะครับผมนะฮะหลังจากการโจมตีทุก4ครั้งจะ ยิงลูกระเบิดนะครับผมนะแล้วก็จะทำ damage เป็นวงกว้างนั่นเองนะฮะก็คือยิงครบ4ครั้งเนี่ยจะยิงระเบิดออกไปนะฮะ มาก็จะได้ความเร็วการโจมตี 20% แล้วก็เป้าหมายของผลระเบิดแบบอีกหนึ่งนะตอนแรกก็คือ13,000ก็จะเป็นระเบิดโดน4ตัว นะครับแล้วก็อีก passive หนึ่งก็คือ เพิ่มพลังโจมตี 5% นะครับทุกครั้งที่ปล่อยลูกระเบิดก็คือยิ่งได้ตีเนี่ยยิ่งยืนนานเนี่ยยิ่งตีแรงนั่นเองนะครับผมแล้วก็ up มา up skill เต็มเนี่ยก็จะได้ยิงลูกระเบิดครั้งแรกเนี่ย ได้ damage เพิ่ม 15% นะถือว่าดีมากๆนะแล้วก็ได้การหลบหลีกเพิ่มมาอีก 40% นะก็ถือว่าตอบโจทย์พอสมควรนะครับผมสำหรับ Peacekeeper ตำแหน่งต่อมาฮะ ตำแหน่ง support นะ เดี๋ยวคุณจะงงว่าทีมนี้มี support หรือเรามีนะฮะเป็น เอ็ดดี้ฟิชเชอร์นะครับผมสำหรับใครที่ไม่มีก็ใช้น้องยังฮาริมไปก่อนก็ได้นะครับผมจริงๆก็ยังฮาริมก็อาจจะดีกว่าแหละแต่ว่า mana ใช้3หน่วยไงอันนี้เอ็ดดี้ฟิชเชอร์ใช้แค่2หน่วยนะครับผมแถมเป็น SR ด้วยเนาะ ก็ฟาร์มหากันมาได้นะครับโอเคมาดูเรื่องของ skill กันก่อนนะครับผม skill ติดตัวแรกนะครับผมอันนี้ผมจะโฟกัสแค่ skill ติดตัวนะเพราะผมเอามาใช้แค่ skill ติดตัวจริงๆนะครับ จะเพิ่ม damage ของทหารรอบๆ 10%นะครับผมได้ใครบ้างได้คังโซยอนนะครับผมได้พีชคิปเปอร์นะฮะได้ดิยูมินั่นเองได้ทั้ง3ตัวเลยนะ แล้วก็นะครับผมอัพเต็มเนี่ยจะได้ buff ลด damage ที่ได้รับอีก 10%นะฮะใน buff ของ skill buff ทหารเนี่ยจะได้ทั้ง damage 10%แล้วก็ damage reduction อีก 10% นะครับผมส่วนอีก skill ติดตัวหนึ่ง ก็คือ จะลด damage ที่เคาน์เตอร์ได้รับรอบๆ 10%นะก็ทำให้เคาน์เตอร์ถึกขึ้น 10% นะครับผมและอัพเต็มเนี่ยก็จะได้ พลังโจมตีเคาน์เตอร์อีก 10%นะก็คือลงไปเนี่ย buff เคาน์เตอร์กับทหารเนี่ยได้ damage reduction 10 ได้ damage ไอ้พลังโจมตีเนี่ยอีก 10%ก็ถือว่าตอบโจทย์นะจ่ายแค่ 2 เองนะครับตัวสุดท้ายฮะ Stronghold โอ้นี่ทหารอีกตัวหนึ่งผมลืมไปที่นี้ก็ buff มาตั้งแต่จ่าย3หรือจ่าย2ก็ เอามาใช้เห็นกันเยอะขึ้นนะครับเห็นกันเยอะขึ้นเยอะก็เห็นกันเยอะขึ้นนะครับ skill นี้ผมยังไม่ได้อัพเลยนะ ก็ติดตัวนะครับผมก็ลงมาปุ๊บจะยิง เขาเรียกอะไรปืนพกนะครับยิงไปก่อนนะครับก็ อย่างที่เห็นกันนะลงปุ๊บมันจะยิงไปก่อนนะก็ไม่มีอะไรฮะ skill ที่เราจะใช้จริงๆก็คือ skill ติดตัวนะครับ ที่เวลาตายแล้วเนี่ย จะลด damage ของเพื่อนๆเนี่ย5%นะครับผมที่อัพเต็มเนี่ยจะกลายเป็น 10%แทนนะครับผมแล้วก็ได้ buff 6 วิ 7 วิ 8 วิ แล้วก็ 10 วิเลยนะโอ้คือสุดยอดมากๆนะ Stronghold แต่ว่าต้องอัพเลเวลกันหน่อยนะเพราะว่าต้องอัพ skill กันหน่อยนะเพราะว่าตัวนี้ผม ยังไม่ได้ปั้นนะครับผมก็เอามาใช้ไปก่อนนะครับผมโอเคอธิบายครบแล้วเดี๋ยวเราไปดู replay กันดีกว่านะว่าเป็นยังไงนะครับโอเคมา ก็ถือว่าตอบโจทย์นะเนี่ย ชนะรัวๆเลยนะครับชนะมา 1 2 3 4 5 6 7 ตาติดนะแล้วก็มาแพ้ตาหนึ่งแล้วก็มาชนะอีก2ตา โอเคเดี๋ยวผมจะให้ดูตาที่แพ้กันก่อนแล้วกันว่าทำไมแพ้นะก็ เนี่ยนะฮะ อันนี้ก็ต้องอธิบายมากเนาะเจอ all level 100นะ level 100ทั้งตี้เลยอย่างนี้ก็สู้ไม่ได้นะเพราะว่าทีมผมเนี่ยเลเวลยังไม่พอเนาะ โอเคอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะ วันนี้แจ้งเตือนอะไรอ๋อวันนี้อัปเดตนะฮะอันนี้ก็จะอัปเดตเซิร์ฟเวอร์นะฮะจะเอาตัวเวเข้ามาโอเค เดี๋ยวมาดูตาที่ชนะกันบ้างนะโอเคตาที่เจอทีมไททันนะครับผม มาครบเลยเลเวล100เยอะมากๆนะโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าชนะได้ยังไงเนาะไป ก็เดี๋ยวตัวเอาเวจะเข้าแล้วนะครับผมแล้วก็จะมีตัวเข้ามาเพิ่มอีกนะครับ ก็สายฟรีเริ่มอยู่ยากใครไม่ได้ลองเพชรนี่เจ๊งเลยอย่างเช่นผมเนี่ยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ เปิดมาเราจะลงหยินเชียนนะครับผมไปก่อนแล้วก็ลงตัว damage ไปแล้วพยายามลงแทงได้ให้ได้อีกตัวหนึ่งนะ ถ้าจะแบบ combo สุดสำเร็จเลยเนี่ยก็ต้องลง ดิเชียนดิยูมิแล้วก็ตัว damage อีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้คือเขาเสียเปรียบเพราะว่าเขาลงไททันมาแล้ว ลงรถถังฮาวมาเนี่ย รถถังฮาวไม่ได้มาดันเนี่ยเพราะว่าเขาลงช้านะ เพราะว่ารถถังฮาวเนี่ยไปดันโล่ของไควองแทนอันนี้ผมก็สแปมตัวลงไปเรื่อยๆเลยลงยางฮาดีมาก็ไม่มีอะไรนะ เกมนี้ก็ อย่างที่บอกนะทีมทหารอะไรเงี้ยมันสายโถมอยู่แล้วนะครับก็ชนะไปชิวๆนะครับ เกมนี้ก็ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเนาะโอเคเดี๋ยวไปดูเกมไททันอีกเกมหนึ่งแล้วกัน นะครับว่าเป็นอะไรยังไงเนาะโอเคเดี๋ยวมาดูสถิติการต่อสู้ดีกว่าเนี่ยผม damage หลักก็จะเป็นคายวองนั่นแหละนะกับ ซิลเวียเลนาคูเปอร์นะฮะ17นะฮะ15นี่ แท้งหลักๆของเราก็จะมี3ตัวก็มีสตรองโฮมีลิเชียนแล้วก็รียูมินะตอนนี้รียูมิไม่ได้ลงนะจบก่อน นะครับพี่ว่า เดี๋ยวให้ดูเกมที่แบบว่า อันนี้คือจังหวะพลิกผันนิดหนึ่งเนี่ยจะมี เขามีจังหวะลงฮูเด้มา รวบตัวลังผมเนี่ย อันนี้คือเจ็บแสบมากเลย อย่างที่บอกนะเราจะลงแท้งไป2ตัวแล้วก็ damage 1ตัวนะฮะ ก็โลมาอย่างนี้เลย อันนี้คือดิเชียนผมดันไปถึงบ้านก่อนนะแล้วเขาก็ไททันยืนมาขับตรงนี้ผมก็โถม damage ใส่ไททันเลย ข้างหลังเขาก็ ลง damage มาเรื่อยๆนะ แต่เหมือนจะไม่ทันนะเพราะว่าผมโถมได้รัวๆนะผมขอที่ผมน้อยมากนะฮะ เนี่ยจังหวะนี้ฮิวได้รวบหลังผมเลย เนี่ย หายเลยนะ แล้วเขาก็ skill ยานด้วยนะครับ เขาดันมาฮะแต่ว่ามีฮิวได้ตัวเดียวนะดันมาผมก็เลยออกเอาคายวองลงไป จากนั้นนะ พวกหมดคันฮะ ลงเอารถตำรวจมาปิดเกมนะฮะสำหรับเกมนี้ก็ ชนะกันไปแบบลอยๆแน่ลอยบ้านลอยอะไรกันว่าไปนะ โอเคเดี๋ยวให้ดูอีกเกมหนึ่งแล้วกันเนาะไม่ใช่นะสถิติหลายๆเกมนี้ก็คือมาสไตล์เดียวกันหมดเลยโถมๆไปนะครับ set up ทีมเหมือนเดิมแล้วก็โถมไปก็ ประมาณนี้เนี่ย สถิติแล้วโอเค อีกเกมหนึ่งเนี่ย เอาเป็นเกมไหนดี โอ้เนี่ยเกมนี้เจอตัว Battle Pass ด้วยนะเจอชวาย น้องชื่ออะไรนะ ชวายไฮหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ดูสักครู่ ไอกับชวายนะฮะโอเคไอกับชวาย โอเคนะโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูทีมนี้กันก็มีผู้หมดคลังเหมือนกันมีรียูมิเหมือนกันนะครับ มีใครบอกเหมือนกันมี Strong Hold เหมือนกันด้วยนะครับผมแต่ของเขาเลเวล100ทั้ง3เลยนะ Strong Hold ผมไม่ร้อยโอเคมาดูกันว่าชนะได้ยังไงครับเกมนี้ ต้องบอกเลยว่า เอ็ดดี้ฟิชเชอร์เนี่ยมีประโยชน์มากๆนะ เอามาปรับเลยเนี่ยจ่ายแค่2เองแต่ซับได้ดีมากเนี่ย โอเคผมก็สูตรสำเร็จเหมือนเดิมฮะแทง2 damage 1นะ เขาก็ลงมาเลยฮะไอชวายกับ น้องมิยูมินะแล้วก็อลิซาเบธมาลอยเล็กน้อยเนี่ยส่วนนี้ผมก็ปล่อยสายฟ้าไปเลยฮะ stun ได้นะครับ ผู้หมวดค้างมาแล้ว ต้องบอกอย่างนี้เขาลงมิยูมิกับไอชวายมาเนี่ย damage มันไม่พอนะครับ damage ไม่พอค่าดีเชื่อนกับ Stronghold นะครับ ผมก็ลงโถมข้างหลังมาดูเลยนะผมก็เอาแมทไลอันนะมา stun แนวหลังนิดหน่อยนะแต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้มากนะครับ ได้ใครบอกมาอีกรอบนึง แต่แนวหลังผมยังอยู่ครบไงนะพอแนวหลังอยู่ครบเนี่ย damage มันรีดได้เรื่อยๆนะเพราะว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ Peacekeeper เนี่ยก็ยิ่งยิงยิ่งแรงนะฮะแล้วก่อนหน้านี้ก็มีเอ็ดดี้ฟิชเชอร์มายืน buff ให้ด้วยนะครับเนี่ยนะฮะ buff เต็มหัวเลยนะ ลงมานี่ก็ เรียบร้อยฮะโดนโถมรัวๆนะครับ หมดทีมเหมือนเดิม นะครับอีหลอบก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะสำหรับ PVP ของทีมนี้เนาะ ก็ สูตรเซตเนี่ยก็หลีชิเอินนะฮะแทงแล้วก็ damage อีกหนึ่งตัวนะจากนั้นก็ลงตามสถานการณ์ลงโถมไป นะครับก็ เดี๋ยวลองดูสถิติกัน เนี่ยใครว่องยืนนานมากเลยนะ damage 40,000 Peacekeeper damage 20,000เนี่ย เห็นเป็นตัวทหาร SR กับกาดนี้นะคุณไม่ค่อยใช้กันแต่ว่าถ้าได้ยืนนานๆนี่รีด damage ได้เยอะมากเลยนะ ถือว่าตอบโจทย์เลยนะโอเค แทงเยอะสุดเนี่ยเป็น Strong Hold นะครับผม โอเค ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับทีม PVP ในสัปดาห์นี้ที่เป็นหมวดคางกับยูมินะเป็นทีมทหาร ผสมเคาน์เตอร์นะครับผมก็ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขและได้ประโยชน์กับการ ดูคลิปนี้นะครับผมก็ ขอให้มีความสุขการเล่นเกมครับผม สวัสดีครับ